ริวาร เป็นแก้วเป็นเพชรตามที่ท่านได้ตรัสไว้ในพระไตรปิฎก นั่นแหละว่าบุคคลได้ทำไว้เนี่ยเป็นบุญรอบุญคอยเราไป แล้วก็ไปเสวยอันเป็นทิพย์อันเป็นทิพย์ก็หมายความว่า ถ้าเราไปศึกษาในสวรรค์แต่ละชั้นเนี่ยบางชั้นเนี่ย สามารถที่จะเนรมิตทุกอย่างเนี่ยเราอยากได้สิ่งใดเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปลำบาก ไปดิ้นรนขนขวายหาตากแดดตากดำเหมือนกับเราที่อยู่ในภพมนุษย์เนี่ยท่านบอกบางสิ่งบางอย่างเรานึกขึ้นมา มันก็เกิดขึ้นมาเองเลยโดยไม่ต้องไปออกเรี่ยวแรง ในบางภพนี่ท่านบอกว่ามีคนรับใช้เราอยากได้อะไรแค่บอกเขาเขาจะเสกมาให้เลย นี่แหละสิ่งที่เป็นทิพย์ เราก็ ยังไม่ได้ ไปถึงจุดนั้นเราก็ฟังไว้ก่อนความเชื่อของเราถึงเราทำไว้ก็ไม่เสียหายไปไหนเนี่ย หลักๆเราก็ทำเพื่อตัวเราเอง บุคคลนั้นไปแล้วเนี่ยแล้วอีกสิ่งอีกอย่างหนึ่งท่านก็บอกว่าเป็นสมบัติของใครของมันไปขโมยกันไม่ได้ อยู่เมืองมนุษย์เราจะเอาเงินทองไปเก็บไว้ธนาคารไปเก็บไว้ในตู้เซฟ ยังไปถูกเขาปล้นยังถูกอัคคีภัยไฟไหม้ น้ำท่วมน้ำท่วมถูกเขาลัก คนใกล้ ลักขโมยไป แต่บุญส่วนนี้ท่านบอกเป็นของใครของมันจะไปขโมยกันไม่ได้มันเป็นบุญสำเร็จเฉพาะตัวเฉพาะตนของเรา ไม่เหมือนกับเราที่เราอยู่ตรงนี้ เรามีเท่าไหร่บางทีนะเราจะเห็นข่าวว่า มีการปล้นกันบ้างบางคนนี่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัว กำลังมีทรัพย์สมบัติมีทรัพย์สินเงินทองเกิดอุทกภัย เกิดน้ำท่วม ลมพัดพาบ้านพังนี่แหละ ที่นาเสียหายเนี่ยก็มันเกิดจากกรรมเกิดจากกรรมของเขาเนี่ยบุญส่วนนี้เนี่ยบางทีเนี่ยก็ถูกโจรปล้นถูกไฟไหม้บ้างเนี่ยบุคคลเหล่านี้ก็เหมือนกันมันมีกรรมอยู่ แต่บุญส่วนที่เราได้เป็นทิพย์นี่ที่เราจะได้เสวยนี่ ไม่สามารถที่จะขโมยกันได้ไม่สามารถที่จะลักกันได้ ไม่สามารถที่จะปล้นกันได้มันเป็นของเฉพาะตัวเฉพาะตนมันมีความพิเศษอย่างหนึ่ง แตกต่างกับเมืองมนุษย์ของเราเนี่ย แตกต่างกับภพมนุษย์ของเราท่านบอกว่าอย่างนั้น เมื่อเราแตกกายทำลายขันธ์แล้วเราก็จะได้ไปเป็นพี่เป็นน้อง เป็นเพื่อนสหายกันอยู่ตามกำลังบุญที่เราสะสมอารมณ์ไว้เนี่ย เมื่อ18ค่ำบ้าง15ค่ำบ้าง ที่ท่านบอกว่า เมื่อกลางวันกลางคืนนี่พวกหมู่เทวดานี่เขาเห็นเราเนี่ย ยังมี ลูกยังกตัญญูต่อพ่อต่อแม่ มนุษย์ยังสร้างคุณงามความดีเขาดีอกดีใจเขาชื่นอกชื่นใจเพราะว่าอะไร นี่นะเขาบอกว่าโอ้ยเมื่อบุคคลเหล่านั้นตายไปแล้วเนี่ยจะมาเป็นญาติเราจะมาเป็นพี่เรา ก็เป็นบริวารเราอยู่ด้วยกันเขาก็โมทนาสาธุ แต่เมื่อใดเนี่ยเขาเห็นมนุษย์มีแต่การแข่งแย่งกัน ลูกไม่ค่อยกตัญญูต่อพ่อต่อแม่ ทำสิ่งไม่ดีทำแต่สิ่งร้ายเนี่ยเทวดาเนี่ยเขาจะ เศร้าหมอง เพราะว่าบางทีนี่เทวดาเนี่ยเขาก็ไม่ได้เจอกันง่ายๆไม่ได้เจอเราง่ายๆเขาบอกว่า มนุษย์นี่จะมีกลิ่นตัวแรงกลิ่นตัวแรงเขาบอกว่า สิ่งที่มันหอมไปเนี่ยทำให้เขาหอมมากก็คือศีลคนที่มีศีลมีธรรมในกลิ่นหอมทวนลมไปกลิ่นหอมทวนลมไป ทวนลมเราจะสังเกตว่าถ้ากลิ่นดอกไม้กลิ่นบางสิ่งบางอย่างเนี่ยถ้าไปตามลมเนี่ย มันจะหอมแต่ถ้ามัน ลมไม่ปลิวไปทางไหนมันจะไม่หอมแต่ศีลนี่เขาบอกว่าสามารถหอมทวนลมไปได้กลิ่นหอมทวนลมไปได้เทวดาก็จะชอบคนที่มีศีลมีธรรม เขาก็เลยมาคอยปกปักรักษา เหมือนกับที่ท่านว่าเวลาเราอุทิศผลบุญไปให้เขาทำคุณงามความดีให้เขาได้ด้วยก็ดีด้วยก็เหมือนกับเราเนี่ยเราสังเกตว่าไม่ว่าใครเนี่ยเขาอยู่ภพภูมิไหนเนี่ย เหมือนกับเราเนี่ยเราไปเยี่ยมญาติเรามีของไปฝากไปให้เขาทำให้เขาได้อยู่ได้กินได้ใช้เขาจะดีอกดีใจเขาจะดีกับเราก็เหมือนกันนี่แหละ บุคคลที่ทำคุณงามความดีเขาบอกว่า <coughs> เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาเนี่ยเขาจะรักบุคคลเหล่านั้นเมื่อเกิดอะไรขึ้นมาเขาจะคอยปกปักดูแลรักษาเพราะว่าอะไรเขาได้กินส่วนบุญกับเรานี่แหละ ที่เขาบอกว่า เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาเดินไปที่ไหนย่ำไปที่ไหนเหยียบไปที่ไหนนี่ก็มีแต่คนต้อนรับครับ ดูแลตกทุกข์ ได้ยากก็จะมีคนช่วยเหลือ ไปพบมนุษย์ ไปที่ไหนก็แก้วกล้าสง่าผ่าเผยไปที่ไหนก็มีแต่คนชมมีแต่คนรัก นี่แหละเพราะว่าอานุภาพแห่งคุณงามความดีของเราเนี่ยเทวดาไปตรงนงตรงไหนไปที่ไหนเนี่ยเขาก็คอยช่วยเหลือดูแลนั่นแหละ เนี่ยการที่จะเป็นเปรตเปรตวิสัยสัตว์นรกอสุรกาย จะเป็นเทวดาพระอินทร์พรหมยมยักษ์เนี่ยก็เป็นที่จิตที่ใจของเราเนี่ยสามารถที่จะเป็นได้ จะเป็นพระอรหันต์เป็นพระที่หมดกิเลสก็เป็นอยู่ที่จิตที่ใจเราเพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่า จิตคือนายกายคือบ่าวจิตใจเราสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ จิตนี่มันเป็นกลางๆถ้ามันถูกกุศล กรรมเข้าครอบงำมันก็สร้างความดีถ้ามันถูกอกุศลกรรมเข้าครอบงำมันก็สร้างความชั่วเนี่ยมันก็มีแค่นี้แหละชั่วก็มีคติเป็นที่ไปก็คือนรก ทำดีมีที่ไปก็เป็นสวรรค์เพราะฉะนั้นเราฉลาดเวลาที่เหลืออยู่ชีวิตที่เราเหลืออยู่นี่เราก็เลือกเอาคนที่ฉลาดก็ควรที่จะเลือกแต่สิ่งดีๆให้กับจิตกับใจกับตัวเราเอง สร้างคุณงามความดีให้กับตัวเราเองเพราะฉะนั้นเรื่องการสร้างบุญสร้างบารมีสร้างคุณงามความดีเป็นสิ่งเราต้องทุกท่านเนี่ยต้องรีบทำต้องรีบค้นคว้าต้องรีบแสวงหา เพราะว่าเมื่อเราละโลกไปแล้วเนี่ยจะอาศัยลูกหลาน ญาติพี่น้องนี่ เขาไม่ทำให้เราหรอกช่วงที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยช่วงที่เรามีชีวิตอยู่มีลมหายใจอยู่นี่แหละพยายามกระทำเอา ลำดับต่อไปก็จะงดใช้เสียง ขอให้ทุกท่านนี้ได้เจริญสติสมาธิอย่างเงียบๆก็ขอให้ทุกท่านได้พบความสุขความสงบร่มเย็นในจิตในใจแล้วก็จนกว่าจะสมควรแก่เวลาแล้วก็จะพาแผ่เมตตา เมื่อจิตใจเราบริสุทธิ์บริบูรณ์แล้ว เราก็น้อมจิตน้อมใจของเราเนี่ยให้อธิษฐานให้ตัวเราเองก่อน บุคคลใด มีความปรารถนาที่อยู่ในจิตในใจเช่นร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงนี่ก็ขออธิษฐานให้ข้าพเจ้าเป็นคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนี่โรคภัยไข้เจ็บก็ให้บรรลัยหายสูญให้บุญศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูล บุคคลใดปรารถนาอยากจะร่ำจะรวยก็อธิษฐานเอาเมื่อบุญเร็วบุญแรง บุญมีกำลังก็จะส่งผลให้เราสมความปรารถนาก็ให้เราอธิษฐาน เป็น อธิษฐานบารมีให้กับตัวเราเองก่อน ก็เหมือนกับเรากินข้าวนี่แหละ เราจะได้ข้าวแล้วเราจะไม่ได้กิน เราไปให้คนอื่นกินเราก็ไม่มีเรี่ยวแรงไปทำงานแต่ถ้าเรากินอิ่มแล้วก็แบ่ง ให้กับคนอื่นมีเรี่ยวแรงไปเราก็ไปทำอะไรก็ได้ก็เหมือนกับกำลังบุญนี่แหละ ให้กับตัวเราเองก่อนเมื่อเราสุขภาพแข็งแรงร่างกายจิตใจดีแล้วเราก็สามารถที่จะไปช่วยคนอื่นได้การแผ่เมตตาท่านก็เน้นให้กับตัวเราเองก่อน เมื่อให้ตัวเราเองแล้วเราก็แผ่ความรักความเมตตาความปรารถนาดีความหวังดีนี่ของเราเนี่ย ไปยังบิดามารดาครูบาอาจารย์ญาติสนิทมิตรสหายพี่น้องหญิงพี่น้องชาย วงศาคณาญาติและก็สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เราเลยไปล่วงเกินเขา ล่วงเกิดแก่เจ็บตาย ร่วมกัน ร่วมเกิดร่วมกัน ให้เขาเหล่านั้นนี่ หากมีทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์หากมีสุขก็ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป เสร็จแล้วเราก็จะได้ แผ่เมตตาโดยพร้อมๆกัน สัพเพ สัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อาพยาบาจาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงมารดาบิดาและอาจารย์ ทางโลกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทางเจ้ากรรมนายเวรและเทวะ ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด วาจากุศลบุญใด ที่ข้าพเจ้า ได้กระทำบำเพ็ญมาแล้วในโอกาสนี้ ขอกุศลผลบุญนั้น จงเป็นพลวะ เป็นปัจจัย เป็นอุปนิสัย ตามส่ง ให้ข้าพเจ้า เกิดสติปัญญาญาณ รู้แจ้งแทงตลอด
แจ้งแทงตลอด
ในคำสั่งสอน
ในคำสั่งสอน
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทั้งชาตินี้และชาติหน้า
ชาตินี้และชาติหน้า
ตลอดชาติอย่างยิ่ง จนถึงความพ้นทุกข์ จนถึงบรมสุข กล่าวคือ มรรคผลนิพพาน ในปัจจุบันชาตินี้ และอนาคตกาล อันใกล้นี้เถิด นิพพานะปัจจโยโหตุ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ